สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาท่องเที่ยวกันอีกแล้วนะ แต่จริงๆ อันนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับหน้านี้นะ น่าจะเป็นหน้าร้อนเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวทะเล นี่ ใครที่มีกล้อง Action cam แล้วก็อยากจะถือกล้อง Action cam ลงน้ำเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ถือพวกเขาเรียกตัวทุ่นลอยอ่ะ เผลอทำ Action cam ตกทะเลกันก็เยอะนะครับ แล้วก็ดำลงไปเอาไม่ได้ เพราะว่ามันลึกเราสู้แรงดันน้ำไม่ไหว ตัวกล้องอะไหว แต่คุณสู้ไม่ไหว อย่างเช่นที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น DJI Action 5 Pro อ่ะมันดำน้ำนะครับได้ 20 เมตร ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่มีปัญญาที่จะลงไปงมได้นะ ถ้ามันลงไปถึง 20 เมตรอันนี้บอกก่อนว่ามันลึกจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทุ่นลอยเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยมันควรจะซื้อนะเนี่ย ถ้าเป็นของDJI มัน ชุดมัน 2,200 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ2,200 แล้วก็เป็นทุ่นธรรมดาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เป็นทุ่นธรรมดาไม่มียืดหดได้ อันนี้ยืดหดได้ของ Telesin แบรนด์ที่ผมว่าหลายคน รู้จักแล้วอะราคาไม่แพงหลักร้อย ผมจำไม่ได้ผมได้มา 300-400 อันเนี้ยส่งมาจากจีน นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูว่ามีอะไรบ้างข้างใน บอกเลยว่าดีงามจริงๆ เขาจะมีให้เป็น คู่มือแนะนำการใช้งานนี่ประมาณนี้ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆดูผมรีวิวไปก็ได้ นะครับ แล้วก็ให้ตัว อะไรมาบ้าง ให้ตัวนี้เป็น lanyard lanyard เขาก็ให้มาสกรีน Telesin ด้วย lanyard ถือว่าให้มาสวยนะ ไม่ได้ให้กระจอกด้วยนะ ปกติ lanyard ทั่วไปที่ผมเห็นมันจะไม่ค่อยสวย อันนี้คือแบบมีตัวล็อกข้อมือตรงนี้ด้วย สวยๆ แล้วก็ให้ตัวนี้ครับ ตัวน็อตที่ใช้ในการไข เข้ากับตัว ทุ่นลอยผมให้ดูทุ่นลอยผมใส่ตรงนี้ก่อน ไขเข้าไป คือให้มาครบแบบไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่ม นี่หน้าตา body Telesin สวยนะ เห็นนะ แล้วก็ไม่ก๊อบแก๊ปด้วยนะเนี่ย จับให้ดู ไม่มีก๊อบแก๊ปเงียบเงียบเงียบอะไรเงี้ยไม่มีนะ ไม่มีเลย Work ส่วนในตัว lanyard เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ย เราจะคล้องเข้าตรงนี้ คล้องเข้าตรงนี้ คล้องเข้าไปเลยเนี่ย เขาให้มาแล้วนี่ก็คล้องไปเลย เอาไว้สำหรับคล้องข้อมือเผื่อบางทีเรากลัวมันตก เพราะจริงๆอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าการใช้ตัวทุ่นลอยเนี่ยจะต้องมานั่งใช้ตอนที่ เราไปดำน้ำหรือว่าไปเที่ยวทะเลนะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันเป็นขาตั้งได้นี่ไง เป็นไง เฮ้ย อันนี้ work เพราะว่ามันเหมือนเป็นขาตั้งกล้องเป็น tripod ไปด้วยในตัว ผมเลยว่าอันนี้พกหนึ่งเดียวถือว่าครบเลย แล้วก็ ส่วนหนึ่งที่ดีคืออะไร นี่ มันเป็นแม่เหล็กดูดครับ พอมันประกบเข้ามาใช่ไหมมันดูดเอง เห็นไหม แล้วจับแล้วไม่มีก๊อบแก๊ปเนี่ยเพื่อนๆฟัง ไม่มีครับปกติเนี่ยมันจะแบบกุ๊บกับกุ๊บกับถ้าเป็นของแบบที่ไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็ที่ผมบอกอยู่ว่ามันยืดได้ด้วยนี่ผมยืดเพื่อนๆดูเวลายืดเนี่ยสังเกตไหมมันมีล็อกกับ unlock สมมติผมจะปลดเนี่ยผมก็ unlock แล้วก็ยืด นะ นี่คือความสูง ได้ประมาณผมว่าได้ประมาณ นี่30 เซนมี60 เซนน่ะ ได้อยู่60 เซน60 เซน50 เซนสูงอยู่นะ เวลากลางก็นี่ เป็นไง เจ๋งไหม นี่คือประโยชน์จากการใช้งานตัวนี้ซึ่งผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่ประโยชน์แค่นั้นเนื่องจากว่าบางทีที่เราแบบ ไปใช้เวลาเราหดเห็นไหม ผมบิดนะ บิดบิด แล้วก็หด มันมี3แก๊ก นะหรือถ้าเราอยากจะหดแบบสั้นๆอย่างนี้ก็ได้นะทำได้หมดเลยนะเราก็บิด มันก็จะแบบปรับตามไซส์ adjust size ที่เราต้องการได้เห็นนะ เฮ้ยผมว่ามันโคตร work เลยเนี่ยแล้วมันทำมาเพื่อที่จะลุยน้ำจริงๆเพราะฉะนั้นในพวกสลักอะไรเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเขาทำแบบเอาไว้สำหรับโดนความชื้นอยู่แล้ว work อ่ะเนี่ย เวลาเราถือถ้าเราร่วงตกน้ำเนี่ยไอ้ทุ่นนี้มันจะลอย คว่ำแบบนี้ นะครับแต่จุดหนึ่งที่มันดีคืออะไรลองนึกภาพนะถ่ายอยู่ในน้ำนะครับแล้วเราอยากจะเหมือนมีคนช่วยถือถ่ายให้เราอ่ะพูดง่ายๆ ไอ้ทุ่นนี้มันจะลอยน้ำตัวกล้องเราจะห้อยอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะลอยเหนือน้ำถูกป่ะ แล้วตัวกล้องก็จะถ่ายให้เราซึ่งตัวกล้องที่ลอยอยู่เหนือน้ำถ้าเป็นแบบนี้มันจะแกว่งเกิน เพราะฉะนั้นเราจะยืด ออกมาให้เกือบสุดหรือจะสุดเลยก็ได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นท่อนตัวทุ่นมันจะลอยอยู่ข้างบนนึกภาพนะผมกดสั้นหน่อยแล้วกันตัวทุ่นมันจะลอยอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นกล้องมันก็จะห้อยตีลังกาอยู่แล้วเราก็จะถ่ายเหมือนมีคนถือกล้องให้เราเวลาเราไปเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวกีฬาทางน้ำอะไรก็แล้วแต่ เฮ้ยเจ๋งอะเฮ้ยผมว่า work ว่ะ เดี๋ยวไปลอง test ว่ามันลงน้ำแล้วเป็นยังไงแต่ว่าผมคงไม่สามารถที่จะแบบไปหาพื้นที่จริงมา test ให้เดี๋ยว test ลอยในถังให้ดูว่าเป็นยังไง <laughs> มาลองกันหน่อยครับว่ามันลอยน้ำจริงหรือเปล่านะผมให้เพื่อนดูนะทิ้งลงไปเลยเนี่ย ลอยน้ำเห็นนะเห็นนะ เห็นนะถ้ามีกล้องอยู่อะน้ำหนักมันจะทุ่นมันจะถ่วงทำให้กล้องมันจมลงไปแล้วมันก็จะลอยประมาณนี้ทีนี้ถ้าเราต้องการให้กล้องเราถ่ายใต้น้ำอย่างที่ผมบอกผมก็ดึงสลักออกแล้วก็ เนี่ยตัวกล้องมันก็จะจมลงไป ตัวทุ่นมันก็จะลอยอย่างเงี้ย เห็นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราก็จะได้มุมภาพที่เหมือนมีคนถือกล้องให้เราเฮ้ยอันนี้ work อ่ะเนี่ยให้ดูเลยมันลอยจริงๆ เนี่ยลอยจริงๆเนี่ยผมพยายามจะกดให้จมด้วยนะ ไม่มีปัญหาครับ work เลยไอ้ทุ่นลอยตัวนี้ เป็นไงแล้วก็เหมือนเป็น tripod ไปด้วยในตัวที่ผมว่าแม่งโคตร work ถือว่าดีมากนะ ตอนแรกเนี่ยผมเกือบแล้ว ผมเกือบจะกดซื้อของ DJI แล้ว ไอตัวทุ่นลอยที่ว่า 2,200 นะ แล้ว 2,200 ยังไม่ได้ความสามารถขนาดนี้ด้วยนะ ผมเลยว่า เฮ้ย อันนี้แม่ง work แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะต้องไปใช้ของ DJI อย่างเดียว เนี่ยมันคือ ตัว GoPro Clip GoPro Mount งั้นอะไรก็ได้ที่ใช้ลักษณะแบบนี้ได้หมด นะครับ ถือว่าตอบโจทย์เลยถ้าเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้ออย่างไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละ สวัสดีครับ